โอ้ยโรตีเก้าเก้าที่มันมีไส้เยอะๆ
มัน ใช่
อยู่แถวไหนวะอยู่แถวไอ้รางรถไฟปะวะเมื่อก่อนมีอยู่แถวรางรถไฟผมไปกินอยู่
ออนใหญ่ๆอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ ใช่อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม
เหรอ
มันมีสองสาขาตอนเนี้ย
เอ้ยขายดีนะผมไปทีไรก็คนเยอะตลอด
โอ้ต่อคิวนี่ยาวสั่งแก๊ปนี่เป็นชั่วโมงกว่าจะได้กิน
นะ โอ้โห
ใช่ครับ
รวยใหญ่แล้วป่านนี้นะโรตีเก้าเก้าไส้เขาเยอะมากเลย ไส้เยอะมากไส้เยอะมาก
ไม่รู้จะกินไส้ไหน
อืม กินกว่าจะครบทุกไส้นี่เรียบร้อยเลยครับอ้วนเป็นหมูเลย
สีแดง The World
เอ อมาครับเดี๋ยวบรรยายนิดนึงนะนะฮะ สีเหลืองตรงนี้คุณโจอินเลิฟนะครับเอ้ยสีเขียวขออภัยโจอินเลิฟนะ แล้วก็สีน้ำม่วงตรงนี้ครับเดเลียสครับ สีเหลืองตรงนี้คุณอัปเดเตอร์ฮะ สีส้มนะน้องนกครับอ้าวแล้วโอเค สีชมพูหมูบิน แล้วก็สีแดงตรงนี้เป็นเดอะโวฮะ เดี๋ยวต้องมาดูครับเกมนี้ ดูแล้วสีเหลืองนี่คุณเดเตอร์วันนี้ยังไม่พบกับชัยชนะเลยนะ แล้วดูแล้วเกมนี้น่าจะลำบากด้วย เพราะอะไรรู้ไหมพี่
อืมอยู่ใกล้อะ
โอ้โหอยู่ตรงกลางเลยครับระหว่างสองโปร เดี๋ยวต้องดูครับ แต่เกมนี้
นกกับอะไร
อยู่
นกกับ
นกกับเดเลียส
แดเลียส
ใช่ครับ
ต่อฐานมาหากันอีกโอ้โห บันไล
แล้วเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่า คือ หนักอะบอกเลยนะครับ เพราะว่า
สบายก็เดอะเวิลด์เขาละ
อืมแล้วพี่ขุนฟาร์มฟาร์มยาวๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยว
ฟาร์มยาว
Battle Fortress ออกเลยพี่คอยดู
ๆ Little Storm ก็ออกอ่ะ
เดี๋ยวดูครับน้องนกว่ายังไง นี่นะฮะ ไปเร็วเลยครับ น้องนกฉลาดครับแกรู้ครับว่าทำยังไงเกมนี้ แกวางตรงนี้เสร็จเดี๋ยวแกเอาฐานแร่มาวางต่อแกไม่ต้องย้ายฐานใหญ่เนี่ย ฉลาดไหมฮะ บอกเลย เดี๋ยวดูครับ นี่พี่ขุนทำแล้ว ไม่ต้องขยับครับเดี๋ยวลงแร่ไปวาง สีเขียวว่าไงครับ คุณโจอินเลิฟ หืมได้ยินเสียงจี้แจ๊ะมาแล้วครับล็อกเก็ตเทีย โอ้โหคุณเอเตอร์บ้านหายไปแล้วครับหายไปไหนวะนะ อ๋อลงมาข้างล่างโอ้ดีครับดีดี หนีเงี้ยถูกต้องแล้วครับ ไปอยู่ตรงกลางระหว่างนกกับเดเลียสนี่โอ้โห บอกเลยยากแน่ คุณเดซี่บอกว่าไม่ไหวอยู่ระหว่างโปรสองคนซ้ายทีขวาทีถูกต้องครับเหนื่อยหน่อยนะ
อัปเดตเตอร์แกจะไปไหนเนี่ย แกหาฐานหาหาพลอยไม่เจอเหรอ
อืมใช่ครับพยายามหาพลอยพี่
หรือแกจะเอารถไปซ่อนแถวต้นไม้
อืมไม่หรอกครับพยายามหาพลอย
ไปฝั่งนู้นก็เจอนกสิ
โอ้โหแล้วไปไวจริงพี่ดู Rocketeer อัดเละมาเลยครับ ล่วงครับ อืมแต่เกมนี้ดูแล้วเดเลียสก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายครับ มาแล้วครับอืมไปกลางนี้เดี๋ยวนกเห็นแน่หรือยังไง พยายามจะส่ง จี ไอ วิ่งมาเปิดแผนที่ เห็นไหม ล่วงหมดครับล่วงหมดครับ แล้วดูตรงนี้ครับกลางแล้วครับอืมแต่ว่านกน่าจะเห็นนะ ต้องดูว่านกแกจะปล่อยหรือเปล่า แต่โอ้โหแล้วแกไปยึดลงซ่อมทั้งทีแกไม่เก็บเก็บพลอยนะ ปล่อยทางด้านของคุณเดเตอร์เก็บพลอยก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดู สีชมพูนะหมูบิน ทำได้ดี
มาแล้วนกไม่ปล่อยหรอก
มาแล้วครับมาแล้วจริงด้วยโอ้โห engineer มารอซ่อมเลยครับ engineer มารอเอ้าเหยียบคอเลยครับ <laughs> ไม่ให้ซ่อมแล้วครับชุดนี้ อืม ดูครับ แล้วยิงฐานคนทิ้งก็คือจบครับ จบครับดูครับ จบครับอืมเรียบร้อยแล้วคุณเดเตอร์ พี่ตัง
ครูฟีเวอร์ด่วนครับ
แชร์โล
<laughs> คุณรานุพงศ์ครับ
แชร์โลให้แกเลยครับ ไปครับลงอ่างก่อนเลยครับหัวร้อนอย่างนี้อาบน้ำท่าเรียบร้อยซะจะได้สบายตัว แหม ตรงนี้ถือว่า balance พอสมควรครับแต่ว่าสีชมพูนี่
จะมีใครออก spy ไหมเนี่ย
มีอยู่แล้วครับเดี๋ยวค่อยดูนะพี่
spy ออกไปใส่บ้างหน่อย เออพูดถึงนะ spy เนาะ ไปเข้า Battle Lab
อืม มีโอกาสนะพี่
map กว้างๆแบบนี้โอ้โห
หนักเลย
warp กันสนุกเลย
ใช่ ดูจากเงินเนี่ยพี่ขุนนี่นำโด่งเลยนะ เงินไม่มีสะดุด
ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับแกเนี่ย
ปั๊มแบบยาวๆเก็บพลอยอยู่คนเดียวดูพี่ดูโอ้โห แต่แกไม่ออกลงคอกแร่ว่ะพี่
คนบ้าอะไร
เสียดายนะ
ไปสร้างหมอก ไปสร้างหมอกอยู่กับไอ้ super weapon เขาก็มองเห็นฐานตัวเองสีลูกพี่
อืม
โอ้พลมสองชุดอะสีชมพูอะ ลงมาหายหมดอะ
หายหมดครับ
มาแล้ว มิลาด ไอ เอฟ วี
โอ้เล่นเล่นสไตล์มิลาด มา Rocketeer แล้ว เอฟ วี ด้วย คุณพานุพงศ์บอกหาแร่เพชรไม่เจอเรียบร้อยสิครับแบบนี้ โอ้โหแล้วโจอินเลิฟน่าจะไม่รอดนะ
ไม่รอดครับไม่รอดโจยเลิฟเนี่ยออกออก
ดูชุดนี้
unit มารอใส่ fortress เลยนั่นเนี่ย
อืม Battle Fortress เสร็จแล้วด้วย ดูครับจะโหมใส่โอ้โห Battle Fortress ชุดนี้เข้าไป damage ของ มิลาดมันแรงครับ อืม
เหมือนมิลาดมันออกแบบมาให้ยิงพวก ไอ้รถที่เป็น พวกหุ้มเกราะพวก
เจาะเกาะอะไรอย่างงี้นะ
ใช่พวกที่เป็นเหล็กอะ
อืมยิงแรงจริงไหม
แมกนีเซียมถังเขาเรียกแมกนีเซียมแทง
อืม ดูครับโอ้โหเรียบร้อยเลย พี่ขุนแกไม่ออกโรงฟอกแร่จริงเนี่ย
ไม่ออกครับไม่ออก
เปลืองพลังงานไม่บอก
เปลืองไฟแกบอก
อืมแต่มันได้เงินเยอะกว่าเดิมสองเท่าเลยนะ
มันเพิ่มแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่ครับ
ก็เยอะนะพี่แต่ละคันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ
ก็ห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบอะรถแรก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอพี่ถ้าผมจำไม่ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
มาให้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จากห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเองเหรอ
ใช่
โอ้โหมีความรู้มากๆเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้มาตอนไหนวะเนี่ย
นี่ กีด
ครับ
ฉันให้แกด่าฉันเลย
ด่าทำไมอะ
ไม่ทำอะไรพังอีก
กูสั่งไลน์แมนเมื่อกี้
นั่นว่าแล้ว
หิว
บอกแล้วมันไปหาของกิน
<laughs>
ถ้าเงียบๆอ่ะ
พี่ตักนี่รู้ใจน้องจริง
แล้วก็ แล้วก็มาม่าใส่ปลาร้าใส่หอยดองใส่กุ้งสดแล้วก็กุ้งสุก
นู่นน่ะ พรุ่งนี้มีเข้าโรงพยาบาลอ่ะหอยดองอ่ะยำมาม่าหอยดองอ่ะ
เอา
หน้ามัน
พี่ขุนบ้านโดน
หน้า หน้าก็จะบวมขึ้น
โอ้ยโดนอยู่บ้าน โอ้ยเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย มาครับแล้วก็เทียร์ต้องมาเร็วเลยครับไม่งั้นเสียไปเท่าไหร่
โห สีเขียวเมาคืนแล้วสีเขียวพ้นล่มอ่ะ
โอ้อพอลโลมาจากการเฉยเลยครับ ดูครับ อืมแล้วมาครับหายด้วย Rocketeer ต้องด่วน เสียไปด้วยครับ Battle Lab โอ้โหแสบจริงครับตัวนี้
ไปเล่นเขาไง
มันเหลืออะไรเนี่ย เหลือแค่ม่านอยู่อันเดียว โอ้ได้เสร็จแล้วเลิกเลยครับ <laughs> โจยเลิฟ
<laughs> เย่
โอ้แสบจริง
อย่างน้อยก็ได้ยิงแล้วยิงเดอะ
โอ้
ยิงเดอะเวิลด์แล้ว
โคตรแสบโคตรแสบ
โอ้โหสีม่วงวาร์ปมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เอาอะเดเลียส เดเลียส ยังไงต่อ จัดการทางด้านของโคโนโซเฟียไว้ได้ก่อนครับ
เขาบอก ได้ทั้งสองอันเลย super weapon อ่ะ
โอ้ได้ฟ้าผ่าด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหเกินคุ้มชุดนี้ แล้วน้องนกขึ้น super weapon เหมือนกันครับ ขึ้นฟ้าผ่าก่อนครับ
บอก ต้องตบ The World เขาบอก
อืม
ปล่อยไว้ไม่ได้คนนี้
คุณนคร บ้อง ภาษาอีสานเรียกบั้ง จริงเหรอ บ้องคืออะไร
ใช่ ก็บ้องไง เหมือนบั้งไฟอ่ะแถวมันจะเรียกว่าบ้องไฟ
อ๋อบ้องไฟบ้องไฟเออ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ดันมาอยู่ตำแหน่งเสียเปรียบมาก
ไงออ Purifier ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะยาวมันดี
เออระยะยาวมันดีใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
ดูมิลาดกับไอ้นี่ของไอ้นกเลย คนล่มมันอะ
โอ้ยเอา Rocketeer เข้าไปโดนยิงอยู่
คอมเลยคอมอะ
ไม่สนไม่สน เยอะกว่าว่างั้น
คอม
ไม่สนโผล่ไปยิงพลังงานเลยครับไม่สนไม่สนอัดพลังงานอย่างเดียวแล้ว Battle Fortress นี่ยิงไม่เข้าด้วยนะเจอ Rocketeer ยิงพังหมดนะ อืม แล้วดูมิลาดโอ
เนี่ยเอามิลาดมาเคลียร์พื้นราบอี้ก
ดูเล่นดีมากนกดูครับเรา Rocketeer ยืนค่อมเลยครับนี่ครับรองรับ damage ของ อืมหนักเลย ชุดนี้ ดูนกบุก ดูนกบุกหมูบิน โอ้โหเรียบร้อยเลยครับชุดนี้ น้องนก perfect การบุกของแกนี่ ใช้ได้นะ เสียงใครซ้อนเสียงลักกี้เหรอ ขี้แคะขี้แคะอยู่กินอะไรสักอย่างแน่เลยดูท่า
น่าจะใช่ เสียงแกะขนมเสียงแกะเสียงแกะขนม
นั่นเหรอแหมร้ายจริงเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยใส่ร้ายว่ะ
เสียงใครแกะอะไรอ่ะแก
<laughs>
รอโทรศัพท์ไลน์แมนอยู่ไม่รออะไรทั้งนั้นกำลังจะกินตับยำมาม่าหอยดอง
แกะอะไรกิน
โอ้ยยิงลงแร่ไปแล้วครับ น้องนกโดนยิงฟรีอยู่เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า โดนยิงฟรีอยู่เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นสามบ้างนี่ลำบากนะ ต้องดูนะครับไม่ดูไม่ได้นะครับนั่นแหละครับสามบ้างแล้ว
มาแล้วสามบั้งอ่ะ
อืมดีนะยัง ยังมาทันไม่งั้นนี่โหแป๊บเดียวหมดแน่สามบ้าง เดี๋ยวต้องดูครับยังไงต่อ ลงรถถังยังมีอยู่ ยืนไว้
นกน่าจะเอาสปายมาใส่หรือเปล่า
ยิงยิงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ให้รถถังออก แล้วฟ้าผ่าลงตรงไหนครับ บ้านพี่ขุนสิครับรออะไรโอ้เละเทะหมดนะครับบ้านพี่ขุน โอ้โหแต่เงินแกเยอะนะเงินยังเหลือเป็นหมื่นนะ หมูบินไปแล้วครับหมูบิน
อ้าววางไงนี่ทับอีก <laughs> พอเทสทับอีก
โอ้โหดูน้องนก
ตามด้วย Rocketeer
โอ้ขออภัยเดเลียส มาสิครับก็มาสิครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับเจอพี่ขุนชุดนี้ โอ้โหเหมือนจะไหวแต่ไม่ไหวครับ หนักอยู่
เนี่ยอ้อมไปตัดเงินแล้วเดเลียสนะ
หนักอยู่หนักอยู่
ฟ้าผ่าลงเดเลียส
ฟ้าผ่าลงเดเลียสเหมือนกัน มี Battle Fortress อยู่สามโอ้โหแล้วนกมาเลยครับนก โอ้โหแล้วดูครับมิลาดชุดใหญ่ ไม่สน มิลาดชุดใหญ่ไม่สนครับส่ง Rocketeer มายืนคุมเชิงด้านบน แล้วจะทำลายทางด้านของ Chronosphere ก่อนแล้วค่อยๆเอามิลาดโผล่เข้าไปโอ้โหทั้งคนทั้ง ไอ เอฟ วี นี่ล่วงกระจายครับพังหมดนะครับ โอ้เดเลียสเจอชุดนี้เข้าไปน้องนก
เป็นคนไฟบินหมดอ่ะ
ดูครับน้องนกมาแล้วครับไล่ยิงโอ้ยอมแล้วครับอืมเดเลียส กองกำลังแกเหลือน้อยครับเป็นอัดพี่ขุนอยู่ครับ สุดท้ายนี่ออกน้องนกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ ทำเป็นเล่นไปครับ
แต่พี่คุณก็เยอะนะ
เดี๋ยวต้องดูฮะต้องดู พี่ขุนแกไม่มีรถถังไงพี่
เนี่ยคุณน่าจะวาร์ปอะไรไป
แกไม่มีรถถังไงพี่
ไม่มีได้ไงมิลาดเต็มอยู่นะ
อ๋อเออเออ โอ้ยเดี๋ยวมิลาดไม่กี่คันพี่เจอ Rocketeer น้องนกขึ้นคอมนี้จบแล้ว เดี๋ยวดูครับ นั่นแหละครับดูครับสั่งยืนนิ่งๆแล้วครับใครจะเยอะกว่าใครตรงเนี้ยแล้วสามบั้งทั้งนั้นของนกอ่ะ ดูครับนั่นแหละครับขึ้นคอมเลยครับไม่สน ไม่สนครับยิงพลังงาน แล้วยังไงต่อ ปล่อยยิงครับ ค่อยๆส่งมิลาดกระเถิบเข้าไป โอ้แล้วยิงบ้านแตกไปเลยครับ Rocketeer ป้าโท เอาเรื่องครับแล้วถอยเลยครับยาวๆบอกไม่ต้องรีบแล้วคราวนี้ ไม่ต้องรีบแล้วคราวนี้บอก ดูครับ เพราะฝั่งนู้นไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่มีไม่มี เอ็ม ซี วี แล้วครับ น้องนกบอกฟาร์มยาวๆแล้วทีนี้
ลงรถถังก็ไม่เหลือแล้ว เหลือออกได้แต่ Rocketeer
โอ้ดูแล้วกันนะครับ การเอาตัวรอดความชาญฉลาด อือ
ต้องดูว่าเดอะเวิลด์จะรับวาร์ป Rocketeer ไปหลังบ้านไหม
บ้า จะว่าเราก็เทียร์ได้ไงเหรอพี่โอ้โห คนดูเดี๋ยวเขาก็เชื่ออย่างนั้นแหละ โอ้ยโดนยิงอยู่ โดนยิงอยู่
โอ้โหมิลาดนี่โคตรเยอะอะ
อือดูครับกรมป่าไม้ปะทะกรมป่าไม้ อืมแล้วส่งพลล่มมาครับ ไปลงหลังบ้านครับเพื่อเรียกร้องความสนใจดึง Rocketeer ไป พอ Rocketeer ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวแกจะเอา Rocketeer วิ่งเข้าตรงนี้ครับเดี๋ยวดูครับ โอ้แล้วดูครับพลล่มสองชุดด้วย พี่ขุน ยังไงนั่งทันที นั่งทันทีไหมเอาไม่นั่ง
น่าจะเคลียร์
นั่งแล้วยิงยิงฐานคนก่อนยิงฐานคนก่อน
น่าจะเคลียร์เนี่ย
ต้องยิงฐานคนก่อนหรือเปล่า โอ้ยิงรถแรกก่อนเฉยเลย
น่าจะยิงอัตโนมัตินะ
อืมตรงนี้ว่ายังไงครับ โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ยฟ้าผ่า
ยังไงฟ้าผ่าลงแล้ว
เรียบร้อยชุดนี้
ลงตรงรถถังเยอะๆนี่แหละใช่ไหมไม่ใช่ลงหลังบ้าน
นี่หลังหลังบ้านพี่ เอาพลังงานก่อนครับพลังงานหมดแล้วครับตอนนี้ พลังงานหมดแล้วครับพี่ขุนโดนล้อมแล้วครับตอนนี้ โคโนสเฟียก็ทำงานไม่ได้ด้วย แล้วจะจะเอา Rocketeer ค่อยๆไปหลังบ้านก่อน แต่ Rocketeer ไปหลังบ้านนี่เขาจะเอา Rocketeer มาป้องกันไหมเอามาป้องกัน เอา Rocketeer มาป้องกันแต่ว่าโอ้โห Rocketeer น้องนกสามบั้งด้วยเยอะกว่าด้วยครับไม่น่ารอดแล้วพี่ขุนพี่ชุดนี้ จบแล้วครับ จี จี เถอะบอกเลยดูด้วยตาเปล่านี่ยังไงน้องนกก็มาแล้วครับ นั่นแหละครับเรียบร้อยครับยอมครับพี่ขุนไม่ไหวครับชุดนี้ หนักเกินนะ สิบสี่นาทีห้าสิบสองวินาทีครับน้องนก สี่แสนหนึ่งหมื่น คะแนนครับพี่ขุน เดอะเวิลด์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คะแนนนะฮะน้องนัทเดเลียส แปดหมื่นแปดพัน คะแนนหมูบิน สี่หมื่นแปดพัน คะแนนนะฮะคุณ โจอินเลิฟ หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนคุณเดเตอร์ สองพันเก้าร้อย คะแนนครับ